กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับช่วงเย็นนะครับสำหรับวันนี้วันพฤหัสบดีวันที่สิบหกนะครับเมษายนนะครับวันนี้นะครับอีกหนึ่งงานนะครับที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับก็ในส่วนของรถ Harley Davidson นะครับที่ ได้รับมาทำการเคลือบแก้วนะครับในช่วง สายๆนะวันนี้รถเข้าประมาณสิบโมงนะครับแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นกับการเตรียมผิวนะฮะที่ไม่เยอะนะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะรถเพิ่งมาใหม่จริงๆคันนี้รถลูกค้าเนี่ยยังไม่ได้รับเลยนะครับแล้วก็เข้ามาทำการเคลือบแก้วนะครับแล้วก็ในส่วนของกระเป๋าตอนนี้เข้าไปอาจจะไม่เห็นกระเป๋าเพราะกระเป๋าทั้งสองฝั่งเนี่ยไปอยู่ที่ร้าน Lucky Speed นะครับไปติดฟิล์มใสกันรอยข้างรอบรอบคันเลยพอดีผมไม่ได้มีเวลา จะไลฟ์ให้ดูที่หน้าร้านเพราะว่าตอนตอนไปฝนตกพอดี เออวันนี้กรุงเทพฝนตกนะครับก็ใครที่เปียกก็ทั่วหน้ากันทุกคนนะครับก็อากาศสดชื่นใสสะอาดเลยช่วงนี้นะครับตอนนี้ก็เลยมาไลฟ์สดก่อนจะกลับบ้านกลับช่องกันเพิ่งไลฟ์เพิ่งเคลือบเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะ เราพาไปดูกันนะครับตอนนี้นะครับกำลัง กำลังอบอยู่กำลังอบอยู่เลยทีเดียวนะฮะ อืม สำหรับตอนนี้นะครับเท่าที่ทุกคนจะเห็นพร้อมๆกันรถ Harley Davidson กำลังอบอินฟราเรดอยู่นะครับตอนนี้การอบอินฟราเรดเนี่ยจะใช้ทั้งหมดแค่สี่หัวเท่านั้นผมขอเปิดเป็นเป็นกล้องหน้านะนะ ปึ๊บ สวัสดีครับ ชัดๆอีกหนึ่งทีนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงการอบอินฟราเรดนะครับสำหรับรถ Harley Davidson เป็นโปรแกรม Mega Ceramic Pro นะฮะ ทุกส่วนที่ท่านเห็นณตอนนี้นะครับได้ทำการเคลือบเรียบร้อยแล้วและอยู่ในขั้นตอนการอบอินฟราเรดนะแม้กระทั่งในส่วนของตรงนี้นะครับที่เป็นส่วนที่สามารถถอดได้ถอดได้ง่ายเลยด้วยไม่ต้องใช้น็อตเลยนะดึงออกมาก็สามารถดึงออกมาได้แล้วนะครับก็มีตัวบังแบตนะครับบังฟิว แล้วก็มีตัวอกไก่นะครับส่วนที่ท่านไม่เห็นนะตอนนี้จะเป็นในส่วนของกระเป๋าข้างทั้งสองคันนี้เป็น Harley Davidson นะครับ Street Glide CVO นะฮะปี สองพันยี่สิบ นะครับจะบอกว่ารถเพิ่งออกเมื่อวานเพิ่งมาเพิ่งมาถึงเมื่อวานตรวจรับรถเรียบร้อยแต่ลูกค้ายังไม่ได้รับรถนะ ลูกค้ายังยังไม่ได้รับรถอย่างเป็นทางการเลยนะเพิ่งเอามาเคลือบแก้ว เคลือบแก้วทำอะไรบ้างที่ท่านเห็นณตอนนี้ทุกส่วนที่ท่านเห็นว่าเป็นสีและสามารถเคลือบได้ยกเว้นพวกท่อนะครับท่อนี่ผมทดสอบแล้วไม่ work นะถ้าถ้าเคลือบไปแล้วผมว่าเดี๋ยวมันจะเกิดลุ้งในภายหลังซึ่งเดี๋ยวมันจะมีปัญหากับการต้องมานั่ง service กันทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับเป็น CVO CVO ก็คือ Custom Vehicle Operation ในส่วนของตัวเครื่องนะฮะที่มี ซี ซี ที่มากที่สุดในส่วนของ Harley Davidson ของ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 ค่ายเขาแล้วซึ่งข้างๆเขาจะเขียนว่า หนึ่งหนึ่งเจ็ด ซี ไอ ก็คือ Cubic นะครับถ้าไปคูณในส่วนของ ซี ซี ก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบ กว่า ซี ซี อ่ะเนาะอันนี้นะก็ก็ลองไปคูณกันดูนะครับตอนนี้นะครับ ใกล้จะเสร็จ เบอร์แรกจะบอกว่ารถยังต้องเหลือทำอีกสองเบอร์นะ เบอร์วันนี้เป็นเพียงในส่วนของเบอร์แรกเท่านั้นเบอร์แรกเนี่ยผมจะทำอยู่สองรอบนะครับสองรอบเพื่อให้รถมีความสีหนาที่สุดนะครับเพื่อให้รถเนี่ยมีความแข็งแรงที่สุดนะครับแตกต่างกันแน่นอน คือตั้งแต่ช่วงเช้ามาขนาดคันนี้รถใหม่นะผมเตรียมผิวระดับหนึ่งตรงสีดำ ที่ท่านเห็นอยู่ก่อนที่จะเงาอย่างนี้นะครับต้องมีการเตรียมผิวระดับหนึ่งเลยทีเดียวเพราะจะเห็นเป็นขนแมวทางท่านลูกค้าก็เห็นอยู่นะฮะตอนนี้ไม่เห็นอะไรแล้วนะครับก็จะเห็นแต่มีความเงาอย่างเดียวแต่ตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ทำการเคลือบเคลือบเสร็จแล้วก็จะมาอบห้องนี้ซึ่งอบห้องนี้ผมจะต้องอบอยู่ประมาณสองรอบสามรอบอยู่นะครับวันนี้คันนี้ได้อบอยู่สองสามรอบแน่ระยะห่าง ห่างกว่ารถยนต์อีกนะฮะประมาณสองเมตรเลยนะ สบายใจได้นะครับแต่ว่าในระดับตรงนี้ถ้าเราเอาเครื่องเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิมาตรวจเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสี่สิบ ห้าสิบเองสบายสบายแต่ก็มีความอุ่นข้อดีของการอบอินฟราเรดลักษณะอย่างนี้ไกลๆอย่างนี้นะครับหนึ่งไม่อันตรายแล้วสองจะต้องอบนานหน่อย เพื่อให้อุณหภูมิมันสามารถเข้าถึงพอดี รังสีอินฟราเรดมันจะวิ่งไปทางตรงแล้วไปอยู่ที่วัตถุมันจะเกิดความร้อนขึ้นเรื่อยๆในระดับที่ ตัวรถสามารถทานทนไหวเพราะว่าอย่างเครื่องยนต์เนี่ย สองร้อย สองร้อยองศานะครับไม่ไหม้นะครับแต่ว่าตัวรถเนี่ยตรงนี้เราเคลือบแต่ส่วนของตัวผิวรถนะครับอุณหภูมิที่ตัวรถหลังจากอบเสร็จเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบนะครับห้าสิบอย่างเงี้ยผมทำอยู่ สองสาม รอบนะครับซึ่งยังไงก็ไม่มีผลเสียกับตัวรถแน่นอนนะครับหลายๆคนคงสงสัยทำไมต้องอบอบทำไมเดี๋ยวมันจะสีไหม้ไหมมันจะมีผลนั้นผลอะไรกับรถไหมไม่มีนะครับมันมีผลดีกับรถน้ำยาเคลือบแก้วของผมถ้ารถคันนี้ไม่สามารถ ทนอุณหภูมิห้าสิบองศาได้ มันก็ไม่สามารถสตาร์ทได้ครับเพราะว่ารถร้อนกว่าเวลาสตาร์ทเนี่ยร้อนกว่าห้าสิบองศาของอินฟราเรดอีกแต่ว่ามันไม่ทั่วถึงไปถึงข้างหลังไม่ทั่วถึงไปถึงหน้าปัดนะครับแต่ว่าตรงนี้มันสามารถทนได้แน่นอนนะครับอันนี้กล้ารับประกันถ้ามันละลาย ผมว่า ไม่ใช่รถแล้วแหละมันอาจจะเป็นโมเดลแล้วนะครับอันนี้คือเป็นรถยนต์เป็นรถมอเตอร์ไซค์วิ่งได้จริงๆมันทนสามารถทนความร้อนได้อย่าตกใจนะครับเป็นเรื่องปกติผมทำอย่างนี้มาแล้วหลายคันนะครับเพื่อความมั่นใจของลูกค้าเราจึงมาไลฟ์สดให้ท่านลูกค้าได้ดูนะฮะเพื่อว่าขั้นตอนต่างๆเราทำอะไรบ้างระหว่างวันนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กโอ้ล้อแม็กวันนี้ผมไปนับซี่มาแล้วนะครับยี่สิบแปดซี่นะครับด้านละสิบสี่ซี่ เป็นซี่ล้อที่เยอะมากอีกหนึ่งก็เป็นซี่ลวดแล้วอะ ไม่ธรรมดาครับเยอะมากจริงๆที่ จะบอกว่าตอนนี้ที่ผมไม่เข้าใกล้รถเนี่ยเพราะตอนนี้รถเริ่มร้อนถ้าคุณมาอยู่ในอุณหภูมิตรงนี้เหมือนเหมือนเหมือนหมูหมูหันเลยนะครับตอนนี้ก็ นี่ครับโอ้โหตอนนี้จะบอกว่าตรงนี้ร้อนมากนะครับเพราะว่าผมอยู่ผมอยู่หลังอินฟราเรดผมอยู่หน้าอินฟราเรดเพื่อจะให้ท่านดูว่าผลงานการเคลือบเนี่ยเป็นยังไงนะฮะนี่ครับ ผิวของ Harley Davidson ตอนนี้นะครับ จะบอกว่าได้รับการประทินผิวนะครับ เคลือบด้วยน้ำยาเคลือบแก้วที่มีความแข็งเบอร์แรก และเบอร์นี้จะลงทั้งหมดสองครั้งนะครับ เพื่อให้มีความหนาที่สุดนะครับ พยายามผมจะพยายามจะส่งรถคันนี้ทันวันจันทร์นะครับ ต้องขอขอบคุณท่านลูกค้ามากๆนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ อันนี้สไลด์รถมาจากศูนย์เลยนะ และเดี๋ยวศูนย์ก็จะมาสไลด์รถกลับในวันจันทร์เนาะ